เทียมเถา เทียมเถา อันนี้เริ่มบานนะคะ เทียมเถาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าน้องจะไม่อยู่ จะไปหาหมอ ก็เลยรีบถ่ายไว้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนค่ะ บ้านป้าน้องจะมี ดอกไม้ตลอดนะคะ ป้าน้องเป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ดูมีกล้วยบานนะคะ นู่นนะคะ เนี่ยดอกแน่นเชียว อันนี้ก็บาน เต็มที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะกระเทียมเถา กาลิกค่ะ กระเทียมเถา นี่ค่ะ ก็จะออกเรื่อยเป็นเถาไปเลย นู่น ข้างในนู่นก็ยังมีนะคะ ดอกกระเทียมเถาบานค่ะ กระเทียมเถาป้าน้องไม่อยู่สักหลายวัน บานเยอะเลย เอานะคะ อันนี้กำลังแย้มค่ะ กระเทียมเถาบานเต็มเลย เถาค่ะ บานเต็มเลย เขาบอบบางนะคะ ปีหนึ่งบานครั้งเดียว มันจะมีอ่อนกับแก่นะคะ สี เนี่ยค่ะ กระเทียมเถาหรือกาลิกเนี่ย จะบอบบาง กระเทียมเถาค่ะ ดอกบานใหม่เขาจะสีเข้มนะคะ ดอกเก่าเขาก็ เอ้ย ดอกเก่าเขาก็จะจางลงค่ะ เนี่ยเขาบาน บานใหม่จะสีเข้ม บานใหม่จะบานใหม่จะสีเข้มค่ะ กระเทียมเถา ค่ะ กาลิกกระเทียมเถาค่ะ เขาเริ่มออกดอกนะคะ ตุมๆ ป้าน้องก็พยายามเด็ดใบเขาออกจะได้เห็นดอกชัดๆค่ะ แล้วเขาจะได้ไม่แย่งปุ๋ยค่ะ ปลูกต้นไม้เราก็ต้องเอาใจใส่นะคะ กาลิกหรือกระเทียมเถาค่ะ เห็นไหมคะ เริ่ม เริ่มออกดอกตูมๆนะคะ ป้าน้องพยายามเด็ดใบเขาออกค่ะ หรือกระเทียมเถานะคะ ที่บ้านป้าน้องเริ่มออกดอกแล้วค่ะ กาลิกค่ะ ป้าน้องก็จะพยายามเด็ดใบเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เทียมเถา เทียมเถา อันนี้เริ่มบานแล้วค่ะ เทียมเถาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าน้องจะไม่อยู่ จะไปหาหมอ ก็เลยรีบถ่ายไว้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนค่ะ บ้านป้าน้องจะมีดอกไม้ตลอดนะคะ ป้าน้องเป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ดูมีกล้วยบานนะคะ นู่นนะคะ เนี่ยดอกแน่นเชียว อันนี้ก็บาน เต็มที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะกระเทียมเถา กาลิกค่ะกระเทียมเถา นี่ค่ะ ก็จะออกเรื่อยเป็นเถาไปเลย นู่นข้างในนู่นก็ยังมีนะคะ ดอกกระเทียมเถาบานค่ะ กระเทียมเถาป้าน้องไม่อยู่สักหลายวัน บานเยอะเลย เขาบอบบางนะคะ ปีหนึ่งบานครั้งเดียว มันจะมีอ่อนกับแก่นะคะสี นี่ค่ะ กระเทียมเถาหรือกาลิกเนี่ย จะบอบบาง เถาค่ะ บานเต็มเลย เถานะคะ อันนี้กำลังแย้มค่ะ เตรียมเถาบานเต็มเลย